สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับผมพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์นะครับ เช่นเคยครับ มาเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะครับ แล้วก็ติดตามชมสดๆกันได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ MCOT ดอท เน็ต รวมถึงผ่านทางเพจสำนักข่าวไทยก็เริ่มต้นในการไลฟ์กันแล้วนะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ วันนี้เกริ่นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันครับว่าถ้าใครที่กำลังเล็งๆอยู่ครับว่าเอ๊ะลูกๆจะเปิดเทอมอย่างไร รวมถึงบางท่านเป็นผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆกันนะครับ คงเริ่มจะมีไอเดียแล้วว่าการว่าการศึกษาแบบมี distancing หรือว่ามีระยะห่างจะต้องทำอย่างไรครับ วันนี้จะขออนุญาตในการเชิญชวนมาคุยกันนะครับกับศาสตราจารย์ดรประสาทสืบค้านะครับท่านรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับ ซึ่งที่แห่งนี้ถือว่ามีการเรียนการสอนที่มีระยะห่างมาเป็นเวลาหลายสิบปีกันแล้วด้วยเหมือนกันนะครับ มาลองเก็บเทคนิคในการเรียนการสอนไปด้วยกันนะครับ ขณะเดียวกันครับก็เชิญชวนในการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกันครับ เช่น คุณมีมุมมองการศึกษาไทยในอนาคตแบบ New Normal อย่างไรกันบ้างครับ ที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่งมาคุยกันได้นะครับ อยากเห็นอย่างไรกันบ้าง เพราะบางคนเนี่ยจะมีคำถามว่า เอ๊ะลูกๆจะเข้ามหนึ่งจะเข้ามสี่หรือว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยยังไม่มีการสอบเลย จะทำอย่างไรกันดี ส่งมาคุยกันครับ เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ และก่อนอื่นเลยครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ เพราะว่าทางอสมท เชิญชวนในการร่วมบริจาคและวันนี้ก็มีการมอบเงินก้อนแรกไปแล้วกว่า เก้าแสน บาทนะครับ กับบัญชีบมจ.อสมท ร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า นะครับ เลขที่บัญชียังคงสามารถบริจาคกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่หมายเลข ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า นะครับ ผ่านธนาคารกรุงไทยครับ เพื่อส่งต่อความห่วงใยผ่านมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และมูลนิธิสภาการพยาบาลนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการมารับมอบเงินกว่า เก้าแสน บาทไปนะครับ พร้อมกันครับง่ายกว่านั้นครับ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับ เพื่อร่วมในการบริจาคเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณมีค่าจริงๆนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าร่วมกันบริจาคเพื่อส่งต่อทุกบาททุกสตางค์นะครับในนามของอสมทและทุกท่านด้วย วันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่มารับกันไปมีน้องไมค์ครับเป็นตัวแทนของรายการรวมถึงพี่ใหญ่หรือว่าคุณเขมทัศน์นั่นเองนะครับเอาละครับ ลำดับต่อไปก็ต้องขออนุญาตในการพาทุกคนครับไปชมนวัตกรรมครับที่ไม่ธรรมดาจริงๆ อย่างเช่นหลายๆคนที่ทราบกันนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยการเลือกใช้อย่างเช่นพลาสติก หลายๆคนเห็นกันนะครับว่าเดี๋ยวนี้จะมีการทำเฟสชิลด์บริจาคกันนะครับถุงมือยางต่างๆ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเมื่อเราใส่แล้วก็ต้องทิ้งไปครับ การใส่แล้วทิ้งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญ เพื่อช่วยในการลดความเสี่ยงการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ วันนี้ครับคุณรัตยาเรืองขจรจะพาคุณไปดูนวัตกรรมจากเคมีภัณฑ์และพลาสติกของ จี ซี นะครับที่ร่วมกันคิดค้นกับทีมแพทย์เพื่อผลิตออกมาเป็น ชุดอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ในรูปแบบที่หลากหลายนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือพลาสติกเนี่ยเราใช้แล้วทิ้งในสัดส่วนที่พอเหมาะก็ช่วยในการลดความเสี่ยงต่อบุคลากรได้อย่างไม่น่าเชื่อครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมกับคุณรัตติยาได้เลยครับ
ก่อนหน้านี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูหลากหลายนวัตกรรมเลยค่ะที่ช่วยแพทย์ในการต่อสู้โควิด สิบเก้า เกิดจากทั้งโรงพยาบาลหรือว่ามหาวิทยาลัยต่างๆนะคะ ส่วนหนึ่งเกิดจากความร่วมมือของภาคเอกชน และหนึ่งในภาคเอกชนนั้นนะคะก็คือบริษัท พี ที ที Global Chemical หรือ จี ซี ค่ะ
ก็ชิ้นแรกนี่นะครับเป็น พลาสติกที่เรียกว่าโพลีเอทิลีนนะครับเป็นของที่ง่ายๆทำถุงถังกะละมังใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ
อืม
อันนี้เราก็ร่วมกับลูกค้านะครับทำปั๊มออกมานะฮะเป็นเสื้อกาวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เสื้อกาวนี้เป็นแบบใช้แล้วทิ้งเลย
อันนี้เห็นเยอะมาก
ใช่ฮะอันนี้จะใช้เยอะมากเพราะว่าบุคลากรทางการแพทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่รับคนป่วยอะไรเงี้ยนะฮะใช้หมดเลยนะครับแล้วใช้แล้วก็ต้องทิ้งอย่างที่พวกเราทราบนะครับช่วงที่เกิด
ที่ ค่ะ
วิกฤตใหม่ๆเนี่ย การจะนำเข้าอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเสื้อกาวเนี่ย หายากนะครับตอนนี้เราก็เลยต้องใช้ความเร็วนะฮะ
อืม ค่ะ
สามสิ่งที่เราจะต้องมีนะก็คือผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับนวัตกรรมแล้วก็ความร่วมมือระหว่าง partner ต่างๆซึ่งอันนี้เป็นจุดแข็งของกลุ่มเราเราก็เลยไปหา partner นะครับแล้วก็รีบทำอันนี้ออกมานะครับอันนี้ก็ได้บริจาคไป
ค่ะ
แสนกว่าตัวนะครับแล้วก็ไปร้อยกว่าโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
ว้าว ว้าว ทั่วประเทศแล้ว
เราก็ถือโอกาสไปคุยกับคุณหมอนะทุกโรงพยาบาลเลยนะที่เราไปเนี่ย ก็นอกจากไปให้กำลังใจคุณหมอแล้วนะครับก็ยังไปถือโอกาสถามความต้องการเงี้ยเราก็ทราบอย่างโดยตรงเลยจากคุณหมอว่าอะไรเป็นที่ต้องการคุณหมอก็บอกอันเนี้ยพอเริ่มจากอันนี้คุณหมอก็บอกอยากได้นี้มากเพราะว่า ชุด พี ไอ พี อาร์ เนี่ยนะครับจะใช้สำหรับในห้องผ่าตัดและห้องที่มีการติดเชื้อสูงใช่ไหมฮะคือความตั้งใจก็แจกไปเรื่อยๆนะฮะต้องทยอยทำทำกับวชิระห้าร้อยชุดนะฮะ
เออ ค่ะ อ๋อ
และทางวชิระเนี่ยก็จะทราบว่าโรงพยาบาลไหนต้องการมากต้องการน้อยมีเคสเยอะใช่ไหมฮะฉะนั้นเราทำเสร็จก็ทางวชิระจะเป็นผู้จัดการนะฮะช่วยมอบให้โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ
อืมตอน อืม
เรามาช่วยทำให้มันดีขึ้นนะฮะอย่างเช่น คือคุณหมอคิดการออกแบบโดยรวมเนี่ยคุณหมอออกแบบอยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ต้องใช้วัสดุที่เหมาะสมหาที่ตัดเย็บนะฮะเพราะว่าชุดแบบนี้มันก็ไม่ได้ทุกคนเย็บได้นะฮะ
เออ
เพราะมีความเสี่ยง
อ๋อก่อนหน้านี้ก็ไปประจำเพื่อที่จะอ๋อ
ไปประจำนะก็ไปรับความต้องการจาก บุคลากรทางการแพทย์นะฮะคุณหมออะไรต่างๆแล้วเอามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆที่
ค่ะ อ๋อ
เราคิดว่าเราทำแล้วดีกว่าไปนำเข้าหรือเรามีจุดแข็งนะฮะแต่เราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไปหา
อืม
partner มาทำด้วยกัน
และอย่างปัจจุบันอย่างคนไทยเราที่นิยมพลาสติกนำมาใช้กันเยอะแยะมากมาย ตรงนี้ในส่วนของการนำไปกำจัดค่ะ
อือฮึ
ในส่วนของ จี ซี เราก็มองกระบวนการตรงนี้ไว้
ครับ โอ้เรื่องนี้เป็นประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับช่วงนี้พอเกิดโควิดใช่ไหมฮะทุกคนก็หันกลับมาใช้พลาสติกเยอะมากเพราะว่ามันช่วยป้องกันเชื้อนะมีประโยชน์อะไรเงี้ยทั้งหลายนะฮะแต่ว่าสิ่งที่ จี ซี พยายามผลักดันและมีความเชื่อมาตลอดก็คือเรื่อง circular economy นะครับคือการที่จะต้องใช้อย่างคุ้มค่านะฮะ คนบางคนอาจจะอยากใช้พลาสติกเหมือนเดิมนะฮะโพลีเอทิลีนพลาสติกต่างๆที่มาเป็นภาชนะเนี่ย ก็ต้องใช้ได้เพียงแต่ว่าการแยกจัดเก็บแล้วก็เอาพลาสติกเหล่านี้ไปรีไซเคิลใช่ไหมฮะ
อืม
อย่างเรามีโครงการ upcycling ใช่ไหมฮะเอามาทำเสื้อนี่ก็ทำมาจากพลาสติกรีไซเคิลทั้งหมดนะฮะ
อ๋อเหรอคะ
นะฮะเอามาผสมอะไรบ้างดูไม่ออกนะฮะ
ดูไม่ออกเลย ค่ะ
เราก็พยายามทำให้ไม่ใช่ของรีไซเคิลไม่ใช่เป็นของไม่มีค่ามันทำให้มีค่าน่าสนใจได้นะครับ
อืม จากวิกฤตนี้นะคะพลาสติกกลายมาเป็นมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยสังคมแล้วก็ช่วยโลกของเรา เนื่องจากพลาสติกแบบใช้แล้วทิ้งนะคะจะช่วยลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ทาง จี ซี นะคะก็จะยังคงเดินหน้าผลิตนวัตกรรมจากปิโตรเคมีและพลาสติกทำเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะเพื่อช่วยตอบโจทย์และแก้ปัญหานี้ต่อไปค่ะ
ขอบคุณคุณรัตยาด้วยนะครับและขอบคุณด้วยกับ พี ที ที จี ซี นั่นเองนะครับกับนวัตกรรมต่างๆที่คิดค้นมาและพัฒนาร่วมกับทีมแพทย์และบุคลากรเพื่อพวกเราทุกคนเช่นกันนะครับอย่างที่เกริ่นเอาไว้ครับวันนี้ว่าเราจะเตรียมตัวรับมือกับการเรียนการสอนแบบมี distancing หรือว่าระยะห่างครับแต่มีอยู่หนึ่งมหาวิทยาลัยที่เขาบอกกันว่ากว่าสี่ทศวรรษแล้วล่ะครับที่เขาได้มีการเรียนการสอนแบบมีระยะห่างเกิดขึ้นกับผู้ที่สอนและผู้ที่เรียนกันด้วยจะทำให้เราสามารถปรับตัวกับยุคนี้ได้อย่างไรวันนี้มาคุยกันนะครับกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประสาทสืบค้ากรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒินะครับรักษาการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีคุณพิพัฒน์ขอเรียกว่าคุณอาร์มเนาะ
ได้ครับเรียกน้องอาร์มก็ได้ครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับน้องอาร์มครับผม
อาจารย์ครับตอนนี้แน่นอนว่าเขามีคำสั่งนะครับมาตรการภาครัฐในการให้แต่ละมหาวิทยาลัยปิดการเรียนการสอนมสธเองมีผลกระทบไหมครับอาจารย์
ต้องยอมรับนะคุณอาร์มนะ ว่าไอ้วิกฤตโควิดเนี่ย
ครับ
มันกระทบไปทุกวงการฮะ
อือฮึ
มสทก็ไม่ยกเว้นนะครับ
ครับ
ผลกระทบบุคคลสองกลุ่มที่ผมอยากจะเรียนให้คุณอาร์มกับท่านผู้ชมได้รับทราบก็คือว่า
ครับ
ในเรื่องนักศึกษา
ครับ
จริงๆมสทเราสอนทางไกลมานานแล้วล่ะฮะ
อืม
อยู่ที่ไหนเวลาใดใครก็เรียนได้
ครับ
จนหลายคนขนานนามว่ามสทคือมหาวิทยาลัยสะดวกเรียนนะครับเราผลิตบัณฑิตไปมากกว่า ห้าแสนสองหมื่น คน
ตลอดที่ผ่านมา
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีศิษย์เก่าทั่วประเทศว่างั้นเถอะ
ครับ อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือบุคลากรที่ทำงานให้มหาวิทยาลัย
ครับผม
พอ work from home ปั๊บเนี่ยเพราะว่าได้รับคำสั่งให้ปิดมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ทุกทุกอันคุณอาม
ครับ ใช่ครับ
อย่างเช่น พนักงานขับรถถามผมว่า เอ๊ะผมจะ work from home ในฐานะพนักงานขับรถได้ไง ผมก็บอกว่า เอ้ย อยู่ต้อง เปลี่ยนเวรกันไปสตาร์ทรถที่ทางนั้นแบตเตอรี่คุณก็ตายสิอย่างเงี้ย
อา อ๋อ
หรือว่าบางหน่วยงานที่จะต้องรับส่งเอกสารประสานงานกับหน่วยราชการอื่น
ครับ ครับ ๆ
ก็ให้เขาเข้าเวรมาทำงาน อย่างไรก็ตามตอนนี้มหาวิทยาลัยก็มีมาตรการว่าใครจะเข้าบริเวณมหาวิทยาลัยก็มีการเช็คอุณหภูมิ เรามี thermo scan ไว้ให้
ครับผม
แล้วก็มีเจลมีอะไรไว้ให้นะครับ
ครับ
นี่คือสองกลุ่มใหญ่ ผมอยากจะเน้นเรื่องนักศึกษานิดหนึ่งที่คุณโอมบอกว่าสี่ทศวรรษมาแล้วที่มสธประสบความสำเร็จ
ยังไงครับอาจารย์ ครับ
แล้วก็ก่อนโควิดฮะ ด้วยความที่มีดิจิตอลเทคโนโลยีคุณอาม
ครับ
แล้วก็ที่เราเรียกว่า disruptive technology
อืม
มหาวิทยาลัยก็ใช้โอกาสนี้เนี่ยในการพัฒนาสื่อการสอนให้ทันสมัย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น MOOC ไม่ว่าจะเป็น Moodle
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอา เอ ไอ เข้าช่วยไม่ว่าจะเป็น
อืม
Virtual Reality สิ่งพวกนี้เรานำนำมาใช้
Crowding อืม
แล้วเราก็จะมีออนไลน์แบบต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ผลกระทบอันนี้มันก็จะน้อยเพราะเรื่องการเรียนการสอนทางไกล
อ๋อ
แต่คุณอาร์มครับ
ครับ
มันมีบางกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยยังใช้ระบบเผชิญหน้าอยู่
อืม
ก็เรียกว่า face to face ว่างั้นเถอะ
หมายความว่าในการเรียนการสอนที่ผ่านมาถ้าใครหลาย
อ่ะ
ๆ คนคุ้นเคยกันดีมสท
ฮะ
จะมีตั้งแต่ที่อาจารย์บอกวิทยุบ้าง
วิทยุโทรทัศน์เปิดเซฟมีทีวีของตัวเอง
เปิดเทปคาสเซ็ต เด็ก ๆ รุ่นนี้อาจจะไม่ทันแล้วนะ
S S T O U Channel เราก็มีฮะ
<laughs> อา
วิทยุก็มี
มันทำให้
ส่วนเทปคาสเซ็ตที่คุณอาร์มบอกเด็กสมัยนี้อาจจะไม่เคยเห็นแล้ว
ครับ ไม่ทันแล้ว
นะ
ไอวงไอว่าสมัยก่อน ไม่ทัน ไม่ทัน คืออันนั้นจะเป็นระยะห่างในการเรียนการสอนกันแต่แต่พอมาในยุคนี้เมื่อกี้
แน่นอนอันนั้นทำได้ฮะ มันมีสองกิจกรรมที่เป็นเอ
อ่า
มัส ที่มันต้องเป็นเผชิญหน้า
Face to face
ก็คือ face to face ก็คือกิจกรรมที่เราต้องการให้คนที่จะบัณฑิตมสทเนี่ย
ครับอาจารย์ ครับ
อย่างน้อยให้เขารู้จักรุ่น รู้จักคณาจารย์ของเขา เขาเรียกว่าอบรมประสบการณ์วิชาชีพ
อ๋อ
อันนี้เราจะจัดฮะคนที่จะปีที่จะจบการศึกษานี่ให้มารวมกันแล้วก็จัดกิจกรรม
ครับๆอืม
อันนี้พอเกิดเหตุการณ์โควิดปั๊บเราก็เลยเลื่อนออกไป
ครับ
อาจจะมีในโอกาสต่อไปนะฮะแต่อีกเหตุการณ์หนึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนคุณอาม
นั่นก็คือ
ก็คือการวัดและประเมินผลก็คือการสอบนั่นเอง
โอ้โฮ
แต่ก่อนมานี่มหาวิทยาลัยไม่มีสินทรัพย์ของตัวเองตึกรามก็ไม่มีฮะ
ครับ
ก็อาศัยโรงเรียนตามจังหวัดต่างๆโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนประจำอำเภอนี่
มัธยม ประถม อะไรงี้
เป็นสนามสอบ
ครับอาจารย์
ของเด็กมสทเพราะว่าสอบไล่ครั้งหนึ่งหนึ่งนี้อาจจะมีนักศึกษาเข้าสอบถึง แปดหมื่น คน
โอ้โฮ
เราก็ใช้สนามสอบเพราะฉะนั้นการสอบก็เป็นลักษณะคือ face to face ก็มีผู้คุมสอบ
ครับ อา
จากจังหวัดต่างๆฮะแต่พอเกิดโควิด
ครับ
สิบเก้า ปั๊บทางรัฐบาลก็มีมาตรการว่าเรื่อง social distancing นะ
ต้องปิดนะ
เรื่อง physical distancing นะเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็จะมารวมกลุ่มกันก็ไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็เลยขอ
อืม ไม่ได้ครับ อืม
รณรงค์
ครับ
ความร่วมมือร่วมใจของประชาคมชาวมสธทุกคน
ครับ
โดยเฉพาะนักศึกษาที่ลงทะเบียนสอบซ่อมแล้วก็สอบกลางภาคในโอกาสที่จะมาถึงนี้ฮะ
ครับ
ร่วมกันสร้างนวัตกรรมให้กับมสธอีกครั้งหนึ่งฮะ
ยังไงครับอาจารย์
เราจะสร้างการสอบแบบออนไลน์ที่เรียก
อืม
online examination ฮะ
ครับ
ถามจริงๆอะคุณอามในยุคนี้ครับคนเราจะกลัวเทคโนโลยีไม่ได้โดย background ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่ต้องคิดว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนี่
ใช่ ครับ
อำนวยความสะดวกให้ชีวิตของเราเพราะฉะนั้น New Normal ฐานชีวิต ฐานวิถีชีวิตใหม่นี่มันจะต้องดำเนินกันไปอย่างไร
ง่ายขึ้นต้องง่ายขึ้น
เพราะ มันต้องง่ายขึ้นต้องสะดวกขึ้นครับเพราะฉะนั้นมหาวิทยาลัยก็เลยเชิญชวนนักศึกษาครับ
ใช่ฮะ ครับ ครับ
ร่วมเป็นภาคีต่อสู้เป็น pioneer ที่จะ ช่วยกันพัฒนาระบบ online examination ความหมายของผมก็คือว่าเทคโนโลยีเรามีอยู่เรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Microsoft Teams
อืม
เรื่องของ WebEx
ครับ
เรื่องของการผลิตไม่ว่าของ เอ ไอ เรื่องของ Cloud Technology สิ่งพวกนี้เรามีอยู่เรียบร้อยแล้ว
กล้องทั้งหลายจอทั้งหลาย
จอกล้องทั้งหลายจอทั้งหลายสมรรถนะดีกว่าด้วยซ้ำไปนำพวกนี้ให้ผู้รู้ผู้เล่นเนี่ยมาร่วมกันพัฒนา
มีอยู่แล้ว ครับ อืม
ระบบการสอบออนไลน์กันเข้ามา
ครับผม
ทีนี้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบางส่วนนะคุณอาม
ครับ
มีข้อจำกัดที่ไม่สามารถสอบออนไลน์ได้
ยังไงฮะ
อย่างเช่น นักศึกษาที่เป็นผู้ต้องขังที่อยู่ในเรือนจำนี่แม้ว่าเราจะมีสัมพันธ์อันดีกับกรมราชทัณฑ์แต่ก็เราก็เปิดไม่ได้ฮะ
อืม ครับผม คือมันเป็นการช่องทางสื่อสารซึ่งจะผิดกฎ
นัก ใช่ นักศึกษาที่มีลักษณะพิเศษตาบอดหรือว่าพิการอย่างอื่นนี่เราคงจัดสอบให้แบบเดิม
ครับ
แม้แต่นักศึกษาที่
ต้องดูแปลว่าต้องดูเป็นเคส by เคสไป
ต้องอยู่เป็นเคสไปแต่ว่าคนที่ปกตินี้
ครับ
เราเชิญชวนที่จะให้สอบออนไลน์
อืม
เพราะว่าถ้าเรา ทำดีและประสบความสำเร็จจะเป็นแบบอย่างแล้วและต่อไปจะเป็นการประหยัดสมมติว่า
ครับ
คุณอาร์มอยู่ราชบุรีต้องไปสอบที่อำเภอเมืองเพราะว่าสมมติว่าอยู่ดำเนินสะดวก
ครับ อา ครับ
ก็ไม่ต้องเดินทางแล้วเพราะอยู่ดำเนินสะดวกก็มีอินเทอร์เน็ตมีสัญญาณโทรศัพท์ที่จะทำได้เพราะฉะนั้นเรื่องเทคโนโลยีมีเรื่องคนทำพร้อม
ครับผม ครับ
ส่วนคนที่กังวลกันอยู่ก็คือเรื่องของ security
อา
ก็หมายถึงว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชที่ดำเนินการมาสี่ทศวรรษที่คุณอามบอกเนี่ยเรามีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ว่าข้อสอบของมหาวิทยาลัยนี่ไม่มีการลอกไม่ลอกไม่รั่วนี่คือมอตโต้ที่เราใช้
ครับ ครับ คือมีมาตรฐานของมหาวิทยาลัย
มีมาตรฐานฮะ
ที่จะทำให้สอบผ่านเสร็จปุ๊บ คุณมั่นใจได้ว่าเป็นนักศึกษาเป็นบัณฑิต
เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพที่มีความสามารถของตนเอง
ที่มีความสามารถ อย่างนี้ทำยังไงครับอาจารย์ เขาจะมีการลอกกันไหม
ทีนี้
มีการแอบทำให้กันไหม
นี่แหละนี่คือเหตุผลว่าคนที่คนกังวลก็คือเรื่องของ
ครับ
security ว่าเออถ้าสอบออนไลน์นี่มันจะทำยังไงจะ control เรื่องของ security ได้
อืม
อันนี้ผมคิดว่า เทคโนโลยีอาจจะมีส่วนช่วย ส่วนเรื่องวินัยส่วนตัวก็มีความสำคัญนะคุณอามอย่างเช่นที่เราเชิญชวนรัฐบาลเชิญชวนว่า
อ๋อ ครับ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอันนี้ก็เป็นการรณรงค์พี่น้องชาวไทยอันนี้ต้องขอชื่นชมรัฐบาลแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับว่าคนติดเชื้อก็อยู่ในสเกลของเลขตัวเดียวอะไรทำนองนี้
ๆอืม ครับ ครับ เพราะว่าเราช่วยกัน
อันนี้ เพราะก็ช่วยกันฮะช่วยกัน
ล้างมือใส่หน้ากากอนามัย
มีวินัยมีวินัยในตัวเองเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ต้องแคมเปญรณรงค์นักศึกษามสททุกคนถ้าสอบอยู่ที่บ้านของตัวเองเคหสถานบ้านช่องของตัวเอง
ครับ
มหาวิทยาลัยก็คงจะบอกว่าที่สอบนั้นจะต้องจัดสิ่งแวดล้อมยังไง
อืม
เวลาสอบคุณจะเข้า เว็บได้อย่างไรแล้วก็สอบพร้อมกันฮะ
อาเช็กอินได้ยังไง log in เข้าไป
ผมจะเรียนนักศึกษาท่านผู้ชมคร่าวๆเพียงแค่นี้คุณอามว่าไอ้เรื่องกระบวนการพวกนี้ฮะ
ครับ ครับ
มหาวิทยาลัยมีเวลาเตรียมตัวอยู่ประมาณสองเดือนเพราะการสอบครั้งแรกนี้จะเกิดขึ้นประมาณวันที่
ครับ
สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคม
ครับผม
การพัฒนานี้เมื่อเสร็จสมบูรณ์เนี่ยเราก็จะซักซ้อมความเข้าใจกับลูกๆนักศึกษาที่ลงทะเบียนสอบซ่อม
ครับ อืม
ก่อนว่าวิธีเข้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วจะมีการซ้อมมือที่เรียกว่า test run เนี่ย
ครับ
ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากรกฎาคมก็แปลว่าอาจจะมีข้อสอบสำรองขึ้นมา
ครับ
แล้วอาร์มก็อาจจะลองเข้าสู่ระบบซิว่าเข้าสู่ระบบได้ไหม โดยข้อสอบที่เราจะสอบซ่อมซึ่งเป็นครั้งแรกของ online examination เนี่ย
ครับ
จากชุดวิชาที่มสทใช้เวลาทำข้อสอบสามชั่วโมงเนี่ย
อืม
ก็จะ ร่นมาเหลือแค่สองชั่วโมงครึ่งฮะ
ครับผม
โดยครึ่งชั่วโมงครึ่งที่สแปร์ไว้เนี่ยเผื่อการที่มีปัญหาในการเข้าสู่ระบบนะฮะ
อื ม
ข้อสอบจะมีทั้งปรนัย
ครับ
และก็ข้อสอบอัตนัยข้อสอบอัตนัยเขียนตอบนั้นในครั้งแรกนี้เราขอไม่ไม่พิมพ์ฮะเพราะการพิมพ์นี้มันจะได้เปรียบเสียเปรียบเพราะบางคนที่มีคีย์บอร์ดที่ใหญ่แล้วก็พิมพ์สัมผัสเป็น
ครับ อื มๆ พิมพ์เร็ว
ก็จะทำได้เร็วแต่บางคนใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับผม
แป้นก็เล็กก็อาจจะได้เปรียบเสียขอให้เขียนแล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ส่งมาให้ทางมหาวิทยาลัยตรวจสอบนะครับ
ครับ ครับผม ซึ่งก็หมายความว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะมีการเซตระบบให้เรียบร้อยเพื่อให้เตรียมความพร้อมกรกฎาน่าจะพร้อม
เรียบร้อยฮะ น่าจะพร้อมฮะเราคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราระดม
ครับผม ครับผม
ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งจากสถาบันอุดมศึกษาด้วยกันที่มีประสบการณ์
ครับ
จากบริษัทเอกชน
อื้อฮือ
แล้วก็ ผู้ชำนาญการของเราเองจากสำนักคอมพิวเตอร์ของเราเอง
ครับ ครับ
ผมคิดว่าน่าจะทำทัน
ครับ
แล้วก็นักศึกษาที่ไม่ประสงค์จะสอบออนไลน์ก็ต้องแจ้งให้มหาวิทยาลัยรับทราบว่าคุณมีข้อจำกัดอะไร
ครับ
ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม
อื้อฮือ
คุณอาร์มครับเครื่องไม้เครื่องมือที่จะใช้สอบก็อุปกรณ์ง่ายๆ
ครับ
เช่นใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ใช้แล็ปท็อปใช้โน้ตบุ๊ก
อา ครับ แท็บเล็ต
แม้แต่ iPad แท็บเล็ตก็ยังใช้ได้ครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเรามีข้อแม้ว่าความเร็วต้องมากพอสมควรก็คือ สี่ เมกะบิตต่อวินาที
อื
สำหรับ
ม
ที่เราเรียกสมาร์ทโฟนสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือนั้นก็จะต้องเป็น
ครับ
สามจี ขึ้นไปอันนี้ก็สามารถทำได้ส่วนการเข้าระบบการ
ครับ
train เนี่ยเราจะทำคลิปเผยแพร่ให้นักศึกษาคุ้นเคยจนกว่าสามารถที่ตัดสินใจได้ว่าเออสิ่งนี้สิ่งดี
ครับ
ลอง run คุณอาม
ครับ น่าสนใจ
ไม่ต้องเดินทางจากดำเนินสะดวกมาสอบ
ไม่ต้องละ
ที่เมืองแล้ว
ไม่ต้องเสียเวลาละ
ประหยัดฮะเมื่อก่อนบอกโอ้ยผมขับจากดำเนินสะดวกราชบุรีใกล้นิดเดียวแต่ค่าน้ำมันละฮะ
ครับผม <laughs> ถูกต้องฮะ
ก็จะสะดวกขึ้นแล้วก็ปัญหาก็คือว่าการที่จะสอบมีสนามสอบเนี่ยเรากะเกณฑ์ไม่ได้
อืม
เนื่องจากลองดูว่าสบคเนี่ยเขาจะมีมาตรการอะไรออกมา
ผ่อนผ่อนปรนบ้านไหนบ้าง
ในเดือนกรกฎาคมเนี่ย
ครับ
เหตุการณ์จะดีขึ้นไหมถ้าเป็นไปได้นี่เราอยากสอบออนไลน์
อืม ครับ
พร้อมกับสอบที่มีสนามสอบฮะข้อสอบก็เป็นข้อสอบชุดเดียวกันหมายถึงชุดวิชาเดียวกันก็เป็นข้อสอบฉบับเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นฮะ
อืม ครับผม ครับผมอาจารย์ครับเพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ในเรื่องของระบบต่างๆ
ครับผม
ถ้าใครติดตามชมกันอยู่ อยากให้อันนี้เป็นโมเดลสำคัญ หรือมีความช่วยเหลือที่เราสามารถเข้าไปช่วยได้ เช่นระบบสตรีมมิ่งทั้งหลาย หรือเรื่องของการสร้างแอปต่างๆ ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชฮะเบอร์ติดต่อที่ง่ายที่สุดก็คือเบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง
ครับ
ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับก็โทรโทรไปนะครับ
อือหือเบอร์จำง่ายเลย นะฮะ
ทีนี้ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่ามหาวิทยาลัยคงพัฒนาควบคู่ไปการประเมินด้วย
ครับ
หลังจากนั้นฮะคุณอาร์มฮะ การพัฒนาที่เรียกว่า virtual laboratory คือห้องปฏิบัติการ
ในอนาคต ครับ
อันนี้ก็จะต้องตามมาฮะ
อืม
และการสอบก็จะมีความสมบูรณ์เช่นอาจจะทำ pre-test post-test พอดีคุณอาร์มน่าดีใจครับท่านผู้ชมครับเป็นนักการศึกษาด้วยฮะจะได้รู้ว่า
ครับ ครับ
pre-test post-test ประสบความสำเร็จยังไง
ทั้งหมดเหล่านี้ก็ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่ออนาคตของลูกหลานของเรา
ครับ เยาวชนของชาติลูกหลานของเราครับ
ทุกคน บางคนนี่อาจจะเป็นรุ่นคุณพ่อผมก็ยังเรียนได้เหมือนกัน
เรียนได้ฮะวัยไหนก็เรียนได้ฮะ
<laughs> ครับผม
มีผู้สำเร็จการศึกษาเมื่อเมื่อเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับผม
อายุเก้าสิบสองปีฮะคุณอา
โอ้โห อาจารย์ครับทั้งหมดเหล่านี้ต้องขอขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ ว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชจะเป็นหนึ่งต้นแบบสำคัญให้กับพวกเรานักเรียน หรือว่าชาวไทยทุกคนกันด้วย วันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์
ท่านผู้ชมครับติดตาม เอส ที โอ ยู ฮะชื่อภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยนะ
อ่ะ ได้เลยฮะเอสที
ครับ
โอ ยู
เอส ที โอ ยู โอ ยู คือ Open University ฮะเข้าไปตรงนั้นฮะแล้วท่านจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมขอบคุณคุณอามากครับขอบคุณท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ได้ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากเลยครับผมเอาละครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ เราไปตามดูอีกหนึ่งสกู๊ปสำคัญนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะเคยทราบกันดีว่าที่เมืองอู่ฮั่นเมื่อก่อนเกิดเหตุไวรัสโควิด สิบเก้า นั้นเริ่มต้นในการระบาดครับ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเขาจะมีภาพบรรยากาศในเมืองอย่างไร มีความตึงเครียดขนาดไหน วันนี้มีสกู๊ปพิเศษจากสำนักข่าวซินหัวมาฝากทุกคนกัน เพื่อทุกคนได้บอกตัวเองว่าเราห้ามการ์ดตกเด็ดขาดไปติดตามชมกันครับ
我们现在所在的是北京西站，因为工作的原因呢，我们要去武汉进行增援报道。
สวีหยาง ผู้สื่อข่าวและทีมงานจากสำนักข่าวซินหัว มุ่งหน้าจากปักกิ่งสู่อู่ฮั่น เพื่อทำข่าวไวรัสระบาด
下一站就是武汉。
ทั้งตู้มีแค่พวกเราสามคน และสถานีต่อไปก็คืออู่ฮั่น ขณะที่ตรุษจีนอยู่ใกล้แค่เอื้อม หูเป่ยสั่งควบคุมการเดินทางออกนอกพื้นที่ของผู้คนอย่างเข้มงวด ด้านอู่ฮั่น ศูนย์กลางการคมนาคมขนาดใหญ่ ที่มีประชากรกว่า สิบเอ็ด ล้านคน ก็ได้ปิดช่องทางจราจรขาออกทั้งหมด เหตุการณ์นี้ยังเป็นภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขที่ท้าทายที่สุดหลังก่อตั้งจีนใหม่
十二月二十六号就是最先开始看病，就是老太太发烧。
ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด วันแล้ว ตั้งแต่จางจี้เซียน พบสัญญาณการระบาดครั้งแรก และรายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จางจี้เซียน แพทย์โรงพยาบาลการแพทย์บูรณาการจีนตะวันตก
儿子陪他一起来看病的，想会不会有问题？
มณฑลหูเป่ย กล่าวว่า
他在他儿子，儿子在那里。
เมื่อวันที่ยี่สิบหก ธันวาคม ผู้ป่วยรายแรกที่พบ คือหญิงชราที่มากับสามีและลูกชาย เธอมีอาการไข้ ไอ หายใจลำบาก ส่วนสามีมาเพราะเหนื่อยล้าแต่ไม่มีไข้ วันต่อมาผล ซี ที สแกนของทั้งคู่ แสดงรอยโรคในปอดแบบเดียวกัน จางในฐานะแพทย์ผู้ดูแลจึงรู้สึกถึงความผิดปกติ ผลวินิจฉัยทำให้จางตระหนก เธอสรุปว่านี่ไม่ใช่โรคธรรมดา ก่อนจะรายงานไปยังโรงพยาบาลและหน่วยงานควบคุมโรคทันที สี่วันต่อมา มีผู้ป่วยอาการคล้ายกันสี่รายเข้ารักษาในโรงพยาบาล พวกเขาล้วนมาจากพื้นที่ใกล้ตลาดอาหารทะเลหัวหนาน และเป็นคนรู้จักกัน หลังหารืออย่างจริงจังกับผู้เชี่ยวชาญสิบท่าน หมอจางคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงรายงานเรื่องนี้ไปยังสำนักงานป้องกันและควบคุมโรคของเขต เทศบาล และมณฑล แจ้งสงสัยว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร จางเป็นคนแรกที่เตือนให้คุมโรคระบาด โรคนี้มีอาการเล็กน้อยในช่วงแรก ติดต่อง่าย และวินิจฉัยยาก ทำให้เตียงไม่พอ ผู้ป่วยวิกฤตหลายราย อาจเสียชีวิตก่อนเข้าโรงพยาบาล
就可能到了，你就被感染了。
病人他在这个悬崖边上，只要我们稍微松松手，这个人就掉下去了。
โรงพยาบาลจินอินฐานที่เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อ
病人不停在增加，
ถูกกำหนดให้รักษาผู้ป่วยไวรัสนี้เป็นที่แรก
而且重症病人不停在死亡。他们这个科室当
จางติ้งหวี ผู้อำนวยการและทีมงานทำงานโดยไม่พักตลอด สามสิบ วัน จางติ้งหวี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจินอินฐานบอกว่า ตัวเขามีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว อนาคตผมอาจขยับตัวไม่ได้ แต่ตอนนี้ยังทำงานช่วยคนได้ ทำไมผมจะไม่ทำเพื่อทดแทนเวลาที่จะเสียไป
不灵活，不稳，我怕摔跤。我下楼的时候特别怕摔跤，必须有东西扶着。下楼我会抓着我的我的爱人。说为什么说我我爱人这次生病的时候，那天晚上突然一下。
เวลาเดียวกัน อู่ฮั่นตัดสินใจสร้างโรงพยาบาลสองแห่ง ตามแบบโรงพยาบาลรักษาซาของปักกิ่ง พร้อม สองพันห้าร้อย เตียงสำหรับผู้ป่วยไวรัส หน้าหนาวนี้เด็กๆชาวจีนจะได้ฟังนิทานเรื่องเดียวกัน
นั่นคือความทุ่มเทนะครับของทัพหน้าหรือว่าคุณหมอและพยาบาลนะครับที่ทุ่มเทให้กับชาวเมืองอู่ฮั่นนะครับและเป็นภาพที่ผมเชื่อว่าพวกเราคนไทยทุกคนไม่อยากให้ได้เจอเจอหรือพบในเมืองไทยของเรานะครับมาสู้กันมาช่วยไปด้วยกันนะครับร่วมฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยกับกองทุนการออมแห่งชาติพบกันใหม่วันจันทร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับกับร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า วันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดีสวัสดีครับ